สวัสดีครับ นี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลนี่คือแมตช์ระหว่างเชลซีที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยู โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้เตียโกซิวาจัดการวางบอลพุ่งขึ้นหน้า และเป็นอลอนโซที่หม่งต่อให้โอดอยหลุดเข้าไปล่อเป้าใส่เดี่ยวกับหลวงพ่อเดเคอาซึ่งโอดอยนั้นปั่นกะให้เสียบเสาสองแต่เดเคอายังแหกขาเซฟบอกหลังไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ต่อมาเป็นโอดอยอีกครั้งที่เลี้ยงบอลจี้แนวรับก่อนจะตัดเข้ากลางและไหลบอลย้อนขึ้นมาให้ลูดิเกอร์ โดยลูดิเกอร์นั้นจับบอลหนึ่งครั้งก่อนจะซัดเต็มข้อบอลที่พุ่งแรงอย่างกับจรวดแต่มันไปชนคานดังสนั่นและเด้งออกมาอย่างน่าเสียดาย จังหวะต่อมาในนาทีที่ ห้าสิบ จากลูกเซตพีซของเชลซีมันนำมาซึ่งเกมสวนกลับของแมนยู โดยเป็นบูโน่ที่เตะทิ้งบอลขึ้นหน้าไปและจอร์จินโญ่ที่เป็นแนวรับตัวสุดท้ายนั้นดันจับบอลลั่นก่อนจะโดนซานโชฉกบอลไปหลังจากนั้นซานโชติดสปีดวิ่งหน้าตั้งเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจะยิงสวนตัวเมนดี้เข้าไปไม่เหลือและส่งให้แมนยูบุกมาขึ้นนำเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ จังหวะต่อมาเชลซีนั้นมาได้จุดโทษจากจังหวะที่วานบิสซาก้าไปเตะซิวาล้มลงในกรอบเขตโทษ ซึ่งเป็นจอร์จินโญ่ที่รับหน้าที่สังหารก็จะวิ่งไปกระโดดหนึ่งทีและยิงเสียบเสาเข้าประตูไปและช่วยให้เชลซีตามตีเสมอแมนยูเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะต่อมาเมนดี้นั้นออกบอลพลาดจนโดนเฟรดวิ่งมาตัดบอลไปได้ซึ่งในช่วงวินาทีนั้นเฟรดนี่สงสารเมนดี้จนจับใจและจัดการเตะบอลคืนให้เมนดี้รับแบบสบายๆซึ่งวันนี้ใครเล่นดีสุดผมไม่รู้แต่สุภาพบุรุษลูกหนังยังไงก็ต้องยกให้เฟร็ด และแล้วก็มาถึงจังหวะสุดท้ายของเกมซีเย็กนั้นจ่ายบอลตัดหลังให้พูลิซิชหลุดเข้าไปครอสบอลโค้งไปที่เสาสองและเป็นลูดิเกอร์ที่ง้างเท้าวอลเล่เต็มข้อบอลที่พุ่งแรงแซงจรวดไปตกที่ดาวนาเมกและทำให้เกมในวันนี้จบลงด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งของเชลซีและแมนยู โดยบทสรุปของเกมนี้จบลงด้วยการที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันและยังคงรั้งเป็นจ่าฝูงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมี สามสิบ คะแนนส่วนแมนยูนั้นรั้งอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางโดยมี สิบแปด คะแนนซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของเชลซีพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนวัตฟอร์ดในวันพุธที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยส่วนแมนยูพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอาร์เซนอลในวันพฤหัสที่สองธันวาคมที่จะถึงนี้ในเวลาตีสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ True Vision